ความเชื่อด้านการเงินที่ดูเฉยๆ แต่กลับสร้างความมั่งคั่งได้จริงๆ ทำไมการทำตามกฎความรู้ด้านการเงินแบบโบราณๆแบบเฉยๆ จึงรับประกันความมั่งคั่งให้คุณได้แน่นอน หลักการแรก เงินน้อยดึงดูดเงินมาก เงินน้อยดึงดูดเงินมาก บางคนเนี่ยเงินน้อยไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะ แต่พอมีเงินมากหน่อยจะรู้สึก ใส่ใจกับมันน่ะ รู้สึกว่าเฮ้ย เงินก้อนเนี้ยฉันได้มา ฉันภูมิใจมากอะไรเงี้ย แต่กับเงินเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ กฎเงินน้อยดึงดูดเงินมาก ก็คือ การปฏิบัติกับเงินอย่างเท่าเทียมนั่นเอง รู้คุณค่าทุกบาททุกสตางค์ ไม่ดูหมิ่นเงินเล็กเงินน้อย มันจะทำให้คุณมีความคิดทางการเงินที่ละเอียดมากขึ้น มันทำให้การซื้อการขายการรับการจ่ายการลงทุนและก็การบริจาคเงินเนี่ย มันละเอียดมากยิ่งขึ้น หลักการนี้ทำให้มีความฉลาดทางการเงินมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์มากๆ เคยมีคนเปรียบเปรยเอาไว้ว่าถ้าบิลเกตทำเงินตก $100 เขาไม่ควรก้มลงเก็บ เพราะเขาควรจะเอาเวลาก้มเก็บเงินไปทำงานที่เขาจะได้ประโยชน์มากกว่า มีการคำนวณไว้ว่าบิลเกตหาเงินได้วินาทีละ 140 ถึง 160 ดอลลาร์ จริงเหรอ จริงเหรอที่บิลเกตเขาจะไม่ก้มเก็บเงิน ถ้าแบงค์ $100 ของบิลเกตตกพื้นขึ้นมาจริงๆ ก็คิดว่านะเขาก็คงรีบลงไปเก็บ และก็ไม่ลังเลอะไรทั้งนั้น ซึ่งไม่ต่างจากเศรษฐีทั่วโลกเลยที่เขาใส่ใจกับเงินทุกเหรียญของเขา เมื่อเศรษฐี ที่จะรวยไปเรื่อยๆ เมื่อเศรษฐีเขาได้รับเงินทอนมา หากว่าเขาคิดจะให้ทิปแก่พนักงาน เขาก็จะหยิบถาดวางเหรียญมาถือแล้วก็มานับว่า ได้เงินทอนครบหรือไม่ แล้วก็วางมันลงอีกทีบนโต๊ะ เพื่อให้ทิปแก่พนักงานทั้งหมด เพราะนี่เป็นการแสดงว่าเขาเห็นคุณค่าทุกบาททุกสตางค์ของเงินทอนนั้น และเงินนั้นก็มาอยู่ในความควบคุมของเขาแล้ว แต่เขาจะให้มันก็ต่อ เมื่อพนักงาน ให้เขาครบ แล้วก็เพื่อแสดงน้ำใจและก็ความเมตตา เป็นการตอบแทนนั่นเอง การละเอียดทุกบาททุกสตางค์อันนี้ไม่ได้หมายความว่า เป็นการงกหรือว่าขี้เหนียวนะ แต่มันคือการใส่ใจกับการซื้อกับการขายกับการรับกับการจ่ายการลงทุนหรือแม้แต่การบริจาคทานออกไป เมื่อคุณใส่ใจกับอะไรมากๆ ดูแลสิ่งไหนดีๆ เห็นคุณค่าของมัน ใช้สอยมันอย่างมีเมตตา สิ่งนั้น ก็อยากจะมาอยู่กับคุณมากขึ้น ซึ่งในกรณีนี้ก็คือเงินนั่นเอง จะเป็นเงินแสนเงินล้าน ก็ต้องผ่านเงินบาทเดียวมาก่อนทั้งนั้น ต่อมา ก็คือ ความเชื่อต่อมา ก็คือการเปลี่ยนกระเป๋าเงินเป็น แบบทรงยาวเพิ่มความมั่งคั่ง เมื่อก่อนนี้ก็คิดว่ากระเป๋าเงินอะไรก็เหมือนกันแหละ จะสั้นจะยาวก็ไม่สำคัญ จะรกจะเละเทะยังไงก็ได้ขอให้มีเงินอยู่ในนั้นก็พอ แต่เมื่อมีประสบการณ์มากขึ้น ลองเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าเงินแบบทรงยาวนะแบบที่เวลาเก็บธนบัตรเนี่ยมันไม่ต้องพับเข้าหากัน นอกจากนี้ยังต้อง เคลียร์ใบเสร็จด้วยเรียงแบงค์ด้วยตามประเภทนะแล้วก็จัดบัตรต่างๆ ปรัชญาที่ซ่อนอยู่ภายใต้กระเป๋าเงินทรงยาวแล้วก็จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสะอาด ก็คือเมื่อการจัดเงินในกระเป๋าของคุณเรียบร้อยมากขึ้นสะอาดมากยิ่งขึ้นบัตรต่างๆอยู่อย่างเรียบร้อย ความคิดทางการเงินของคุณก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น บ้านสะอาดปลอดโปร่งเป็นสัดเป็นส่วนก็ถือว่ามีฮวงจุ้ยที่ดีเหมาะที่จะให้คนมาอยู่ กระเป๋าเงินที่สะอาดเห็นเงินชัดๆเงินไม่ ดูเหมือนกับหมกอยู่อะไรเงี้ยจัดให้มันเป็นสัดส่วนก็ถือว่าฮวงจุ้ยที่ดีเหมือนกันเหมาะให้เงินมาอยู่ด้วยเช่นกัน เมื่อสิ่งที่ต่างก็ดูเรียบร้อยทางกายภาพทางรูปธรรม มันอยู่ในกระเป๋าเงินของคุณ และในเชิงนามธรรมก็คือความคิดด้านการเงินของคุณก็เรียบร้อยเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการออมเงินเก่ง มันสำคัญกว่าการหาเงินเก่งนะ ยุคนี้มันก็เป็นยุคที่มักจะมีตำราที่บอกว่าเน้นให้หาเงินเก่งๆเข้าไว้ มันสำคัญกว่าการออมเก่ง หรือเราก็ บางคนบางสำนักก็อาจจะบอกว่าเราไม่รวยจากการที่เราออมเก่งหรอก เราจะรวยจากการหาเงินเก่งต่างหาก การคิดว่าจะหาเงินได้เยอะๆตลอดเทียบได้กับการคิดว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตลอด ไม่มีกลางคืนเลยหรือว่าท้องฟ้าจะสดใสตลอดไม่มีฝนตกไม่มีเมฆหมอก หรือว่าคุณเป็นปลาที่เก่งมาก อยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มว่ายตามน้ำทวนน้ำอยู่ได้ทั้งน้ำใสน้ำเน่า มีคนเก่งขนาดนั้นกันเชียวเหรอไม่จริงหรอก จริงๆเนี่ยมัน ไม่ผิดหรอกเพราะว่าความทะเยอทะยานในการหารายได้นั้นสุดท้าย ก็มักจะทำให้มีรายได้เข้ามามากขึ้นจริงๆอย่างน้อยก็ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่จังหวะเนี้ยหลายคนก็พลาดเช่นกันเพราะว่าเมื่อรายได้เข้ามามากขึ้นพวกเขาก็จะยกระดับค่าใช้จ่ายให้มากขึ้นตามไปด้วย บางครั้งก็อาจจะเยอะมากกว่ารายได้ที่เข้ามาซะอีก ยิ่งหาเงินเก่ง ก็เหมือนกับยิ่งทำร้ายตัวเอง เพราะนิสัยการใช้เงินฟุ่มเฟือยที่สร้างขึ้นในตอนมีรายได้มากๆนั้นมันจะติดตัวเราได้อย่างยาวนานมาก ถ้าหากว่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้รายได้ลดลงแต่นิสัยฟุ่มเฟือยยังคงอยู่อันนี้ถือว่าหายนะสุดๆดังนั้น อย่างที่บอกไว้ว่า คนเราจะรวยหรือไม่รวยอยู่ที่การใช้เงินยังไงมากกว่าการหาเงินได้เท่าไหร่ มันก็ยังคงเป็นหลักประกันได้เสมอว่าคุณจะมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจ ที่มันจะตกต่ำยังไงก็ตาม ต่อมาแนวคิดในเรื่องของการลงทุนในหุ้นแบบถือยาวไม่คิดที่จะขายเลยแล้วก็ได้เงินปันผลมา เพื่อที่จะเอาเข้าไปซื้อหุ้นได้อีก ซื้อมาก็ต้องขาย ซื้อมาก็ต้องขายจริงไหม และขายหุ้นได้กำไรมาก็ต้องใช้ มีเงินปันผลมาก็ต้องใช้ บางคนก็คิดแบบเนี้ย ถ้าเล่นหุ้นแล้วมีกำไรได้เงินปันผลมาแล้วไม่ใช้เนี่ยจะลงทุนไปทำไม มีเงินก็ต้องใช้สิ จะยึดติดอะไรนักหนาคือมันก็จริงอยู่ที่คุณจะต้องใช้เงินบ้างแต่จะต้องใช้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ เพื่อซื้อสิ่งของที่มันจะมอบความสุขให้คุณได้เกิน5ปี ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่จะช่วยเพิ่มทุนทางปัญญาและก็มีประสบการณ์ ทำให้คุณมีประสบการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการซื้อทรัพย์ที่มันเพิ่มค่าในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อทรัพย์ที่ให้รายได้แก่คุณในทุกๆเดือน ก็ อย่าใช้กำไรหรือว่าเงินปันผลเกิน 50% ของที่ได้มา ถ้าคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไร การได้ปันผลหรือว่ากำไรมาแล้วนำไปซื้อหุ้นดีๆเพิ่มก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด นอกจากนี้การพยายามลงทุนระยะยาวแบบที่ต้องถือทรัพย์สินนั้นให้ยาวนานที่สุด ก็จงตั้งสมมติฐานว่าจะไม่ยอมขาย ให้มันยังเป็นกำไรที่ทำให้คุณปลูกฝัง แนวคิดในเรื่องของการลงทุนแบบนักธุรกิจ การซื้อหุ้นแบบไม่คิดจะขายเลย ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องขายก็ได้เมื่อธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลง อันนี้ก็ทำให้คุณละเอียดรอบคอบในการลงทุนมีความอดทนยามที่ผันผวนสุดท้ายแนวคิดเหล่านี้ทำให้คุณเป็นนักลงทุนที่เก่งขึ้น และยังอาจจะนำไปสร้างธุรกิจของตัวเองได้อีกด้วย ความพอเพียงจะทำให้เรารวยขึ้น เมื่อเอาความอยากเป็นที่ตั้ง เมื่อเอาความอยากเป็นที่ตั้งและเมื่อเรา สามารถหาเงินได้ เราก็จะเอาเงินมาซื้อไปซื้อของไปนู่นไปนี่แล้วแต่ กิเลสของเราเลย ถ้าหากว่าหาเงินไม่ได้แต่ความอยากมันยังอยู่เต็มร้อยเลยก็ทำยังไงล่ะนอกจากกู้ เมื่อกู้มาแล้วเนี่ย คราวนี้โอ้โห มีไฟในการหารายได้มากขึ้นเลยทีเดียว เพราะว่าไฟในที่นี้ก็คือ finance นั่นเอง ความอยากเนี่ยก็ทำให้มีสิ่งต่างๆมากขึ้นก็จริงเนาะ แต่คนเราก็มักจะสนองความอยากนั้นด้วยการเป็นหนี้ ก็ดูได้จากยอดหนี้ส่วนบุคคลของคนสมัยนี้ก็ได้ คุณจะรู้ว่า คนเราเนี่ยตอบสนองความอยากด้วยการ ตอบสนองความอยากด้วยรายได้จริงๆ หรือว่าตอบสนองความอยากด้วยการก่อหนี้สิน และทรัพย์สินที่ได้มาจากการก่อหนี้ ก็มักจะเป็นทรัพย์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือไม่ก็ไม่เพิ่มมูลค่าในอนาคตแต่อย่างใดเลย ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนสมการชีวิตใหม่ เป็น หลักการ2พอ ก็คือ ความพอเพียงในสิ่งที่ตัวเองมี และก็ พัฒนาตัวเอง เราจะมั่งคั่งขึ้นแบบอัตโนมัติ และก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการในเวลาที่เหมาะสมแน่นอน ย้ำนะว่าจะต้องเป็นในเวลาที่เหมาะสม สรุปหลักการ2พอก็คือ พอเพียง ลองดูสิว่าสิ่งของที่ตัวเองมีอยู่ในตอนนี้ เราใช้มันอย่างเต็มที่ที่สุด ดึงประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้นออกมาสุดๆแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นมือถือราคาแพงของคุณ ใช้มันเต็มที่หรือยัง บ้านของคุณเนี่ย คุณอยู่ กี่ตารางเมตร ส่วนที่เหลือเก็บของกี่ตารางเมตร ในส่วนต่อมาก็คือการพัฒนาตัวเอง ก็คือการสร้างทักษะให้กับตัวเองนั่นเองมองหาลู่ทางในการมีรายได้ที่เพิ่มเติม ก็อาจจะเป็นการลงทุนระยะยาวให้เก่งขึ้นก็ได้ พัฒนาตัวเองดูซิ สุดท้ายแล้วเนี่ย สมการแห่งความพอเพียงและก็พัฒนาตัวเองนี้จะทำให้คุณมั่งคั่งได้จริงๆ เพราะว่าค่าใช้จ่ายจะน้อยลงเรื่อยๆ ซื้อของใหม่ แต่ละทีก็ต้องใช้ให้คุ้ม ใช้ให้นาน มีสุขที่ได้ใช้ รายได้ก็เพิ่มขึ้นจากการพัฒนาตัวเอง และเมื่อเราอยากมีสิ่งใดก็ได้ ไม่ว่าจะสิ่งใดที่เราอยากมีเราก็จะต้องมีเงินพอที่จะซื้อหามาได้ อย่างสบายๆ ก็ไม่ต้องใช้กิเลสหรือว่าความอยากหรือว่า รอให้ไฟแนนซ์มาจี้หลังเราอีกต่อไป แนวคิดต่อมาก็คือ เศรษฐีมักจะมีเงินสดแค่พอใช้เท่านั้น เศรษฐีตัวจริงก็คือคนที่มีทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆ มีทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้ มีเงินสดในมือพอสมควรที่สามารถ cover ค่าใช้จ่ายประจำเดือน ตั้งแต่ 6 เดือนถึง 12 เดือน แล้วก็มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจที่ดีอีกด้วย ถ้าเกิดว่าเรามีเงินสดในมือมากเกินไป อาจจะเกิดการย่ามใจหรือ จะสามารถใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้มากกว่า ตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน 10 ล้าน เอา 9 ล้านเนี่ยไปซื้อไปลงทุน ในทรัพย์สินหรือในหุ้นอะไรก็ได้ แล้วก็เก็บ 1 ล้านไว้กับตัว เรามี 1 ล้านเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ เพราะที่เหลือเราเอาไปลงทุนหมดแล้ว ส่วนกับอีก ตัวอย่างหนึ่งก็คือมี 10 ล้านเท่ากัน แต่ ไอคนเนี้ย เก็บเงินสดไว้ 9 ล้าน แล้วอีก 1 ล้านเอาไปลงทุนในหุ้นหรือว่า ลงทุนในอสังหา แต่คนที่มี 9 ล้านเงินสดอยู่ในมือเนี่ยจะรู้สึกใช้เงินมือเติบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้นอยากซื้ออะไรอยากได้อะไรก็ซื้อ หรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนใครก็ตามที่รู้ว่าเรามีเงินเยอะๆก็อาจจะอยากจะมายืมเงินเราก็ได้ แล้วก็รู้ๆอยู่คนที่มายืมเนี่ย ส่วนใหญ่ยืมแต่ปาก ยืมแล้วก็ไม่คืนซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากให้คนมายืมเงิน วิธีการปฏิเสธคนมายืมได้อย่างง่ายๆที่สุดเลยก็คือ คุณจะต้องไม่มีเงินสดให้เขายืมจริงๆ นั่นก็คือ เงินสดของคุณจะต้องไปอยู่ในทรัพย์สินที่ถือได้แบบยาวๆ เงินสดนั้นจะต้องถูกล็อกไว้แบบยาวๆ อย่างเช่นการฝากประจำก็ได้ นอกจากนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพใจให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าป่วยขึ้นมา สมัยนี้เนี่ยค่ารักษาแพงมาก แนวคิดต่อมาก็คือ เพื่อนแท้จะต้องไม่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง เฮ้ยบางคนเนี่ยก็อยากจะบอกว่าเป็นเพื่อนกันมันก็ต้อง มีทุกข์มีสุขมีต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันไม่ใช่หรอ ดังนั้นมันก็โอเคไม่ใช่หรอที่เราจะยืมเงินเพื่อน เพื่อนกันมันก็ต้องใจใจกันดีเรื่องเงินน่ะ ถ้ามันไม่ให้เรายืมก็แสดงว่าไม่ใช่เพื่อนแท้ บางคนคิดแบบนี้จริงๆ คือ หลายๆคนอะ เสียเพื่อนก็เพราะว่าตรรกะแบบนี้เยอะมาก นอกจากเสียเพื่อนแล้วก็ยังเสียคนด้วย เพราะเราก็คงจะประมาทในด้านของการเงินมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเอาแต่คิดว่าถ้าพลาดอะไรขึ้นมา ก็อาจจะคิดว่าไปยืมเงินเพื่อนก็ได้ และเพื่อนของเราก็จะต้องช่วยเรา เพราะว่ามันเป็นเพื่อนเรา บางคนคิดแบบนี้ แต่ความจริงก็คือเพื่อนที่คบกันยันแก่เฒ่าได้ส่วนมากแล้ว มักจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินกัน ถ้าหากเพื่อนเดือดร้อนเรื่องเงินกันจริงๆ เพื่อนแท้มักจะให้แนวคิดในการหาเงิน หางาน และก็ ควบคุมเงินมากกว่าที่จะให้ยืมเงิน และถ้าหากว่าจะเป็นเรื่องเงินจริงๆ เพื่อนแท้มักจะให้เงินมากกว่าการให้ยืม แน่นอน คุณอาจจะเดือดร้อน 100,000 บาท แต่เพื่อนของคุณอาจจะให้มา 2,000 เพราะว่า 2,000 บาทคือจำนวนที่ไม่เดือดร้อนครอบครัวของเขา หรืออาจจะระดมทุนเพื่อนๆหลายคนเพื่อมาช่วย สัก 2-3 หมื่นบาทก็ได้แบบที่ไม่คิดที่จะเอาคืน แต่การจะทำแบบนี้ได้คุณจะต้องสารภาพบาปบางอย่างกับเพื่อนก่อน ว่าคุณไปพลาดอะไรตรงไหนมา เพื่อนจึงจะสงสารและก็ให้คุณเนี่ย ให้คุณยืมแบบให้เงินคุณไปแบบ ไม่คิดที่จะเอาคืน และแน่นอนว่าชีวิตนี้อาจจะทำแบบนี้ได้เพียงแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้น ถ้าเกิดทำมากกว่านั้นเพื่อนก็หนีเหมือนกัน เอาจริงๆเนี่ย การเป็นแบบนี้มันน่าสมเพชนะ น่าสมเพชจริงๆ ความน่าสมเพชแล้วก็ความน่าอับอายเนี่ย มันจะทำให้คุณระมัดระวัง เวลาที่จะใช้จ่าย หรือว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าเดือดร้อนมา ก็คิดแต่จะหยิบยืมเงินเพื่อน เขาไม่ให้ก็ตัดเพื่อนตัดฝูงอาฆาตพยาบาทกันแบบนี้มันไม่ใช่ การที่เพื่อนไม่ให้เงินยืม การที่เพื่อนไม่ให้ยืมเงิน ก็เน้นไปที่การช่วยเหลือทางด้านความคิด แง่คิด การหางานให้ทำ ช่วยกันเรื่องเนื้องานมากกว่า หรือว่าถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆ ก็ช่วยกันแบบให้เปล่าไปเลย แบบนี้แหละคือการแสดงความเป็นเพื่อนแท้มากกว่าการให้ยืม ซึ่งการให้ยืมนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียทั้งเงินและก็เสียทั้งเพื่อนสูงมาก